สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันใหม่นี้ เราผ่านมา1เดือนแล้วพี่น้องในปี 2026 ถ้ามองว่าแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวนะครับ แต่ถ้าใครที่อยู่ในช่วงยากลำบากเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่ แม้ว่าเราอยู่ในความยากลำบากเราก็ผ่านมาแต่ละวันได้โดยพระคุณของพระเจ้านะครับ ในตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้ทุกๆวันจันทร์นี้นะครับ เราก็จะมา ใคร่ครวญในเรื่องของการวางใจ จะมีทั้งหมด4ครั้งนะในทุกๆวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เราก็จะมาคิดถึงใคร่ครวญการวางใจ เรื่องของการวางใจ สำหรับในเช้าวันนี้นะครับเราก็จะมาดู การวางใจในผู้เลี้ยง หัวข้อนะครับวางใจในผู้เลี้ยงเท่ากับไม่ขัดสน หัวข้อ ง่ายๆนะครับ วางใจในผู้เลี้ยงเท่ากับไม่ขัดสน ซึ่งอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่23ข้อที่1แน่นอนนะครับพระคัมภีร์ตรงนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เราก็คุ้นเคยนะครับ แล้วก็เป็นพระคัมภีร์ที่เราน่าจะท่องได้ท่อง6ข้อเนาะ แต่ในเช้าเนี่ยเราจะดูแค่คำ ประโยคนึงก็คือคำว่าไม่ขัดสน ผมจะเน้นแค่นี้นะครับ เมื่อเราวางใจในพระเจ้านะเมื่อเราวางใจในพระเจ้าที่เป็นผู้เลี้ยงเนี่ยเราจะไม่ขัดสน เน้นคำว่าไม่ขัดสนนะครับ ในพระคัมภีร์ใน สดุดีบทที่23ข้อที่1บอกว่าพระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้า ดุจเลี้ยงแกะก็คือเหมือนกับเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ตอนนี้พระคัมภีร์ตรงนี้เป็นตอนที่ดาวิดเขียนนะครับ กษัตริย์ดาวิดเขียนแน่นอน กษัตริย์ดาวิดก็เป็นคนเลี้ยงแกะมาก่อน แล้วจากคนที่เคยเลี้ยงแกะ เข้าใจแกะ ดูแลแกะอย่างดี วันหนึ่ง ได้รับการยกขึ้นให้เป็นกษัตริย์ แล้วเมื่อเขาเป็นกษัตริย์เขามีตำแหน่งเขามีอำนาจเขามีอะไรที่ใหญ่โต แต่เวลานั้น เขาได้มองอีกภาพหนึ่ง เขาที่ใหญ่โตเขาที่มีอำนาจตำแหน่งสูงสุดในอิสราเอล ในประเทศเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขามองว่าตัวเองเป็นเหมือนคนที่ เป็นเหมือนแกะที่มีคนเลี้ยงก็คือพระเจ้า มันเป็นภาพตรงกันข้ามนะครับ ดาวิดกำลังให้ตัวเองเป็นเหมือนแกะ เพราะว่า เมื่อเขาใหญ่ขึ้นเขารู้ว่าเขาต้องเป็นเหมือนแกะที่ต้องการคนเลี้ยง ในเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับ ที่ทำไมดาวิดต้องพูดถึงแกะหนึ่งก็คือเขาเคยเลี้ยงแกะสองเขาเข้าใจแกะทุกอย่างเขารู้ว่าแกะต้องการอะไรเขารู้ว่าแกะมีจุดอ่อนอะไร แล้วก็เขารู้ว่า แกะขาดไม่ได้ก็คือผู้เลี้ยงถ้ามันขาดผู้เลี้ยงมันจะตายเพราะว่าแกะมันไม่สามารถที่จะอยู่ลำพังอยู่โดยไม่มีผู้เลี้ยงได้มันต้องการคนที่นำมันมันต้องการคนที่พามันไปกินอาหารคนที่ปกป้องดูแลมันคนที่คอยเอาใจใส่ดูแลคอยตัดขนคอยปกป้องจากอันตรายคอยพาเดินไปในที่ที่ปลอดภัยไปนอนในที่ที่ปลอดภัย นั่นคือแกะ และดาวิดก็เข้าใจแกะ และเมื่อดาวิดเข้าใจแกะเขาก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของเขาก็เป็นเหมือนแกะตัวหนึ่งที่ ไม่มีอะไรเลย เขาต้องมีพระเจ้าเท่านั้น เขาจึงรู้ว่าถ้าเขามีพระเจ้า เขาประกาศความเชื่อของเขาก็คือว่าเมื่อเขามีพระเจ้าเขาจะไม่ขัดสน ในข้อนี้นะครับพี่น้องในสดุดีบทที่23ข้อ1เนี่ย ประโยคที่บอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนเนี่ย มันคือการที่ดาวิดประกาศความเชื่อของเขา ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องกล้าพูดแบบนี้ไหมครับ พี่น้องกล้าประกาศแบบนี้ไหมว่า เรามีพระเจ้าเราจะไม่ขัดสน เรากล้าพูดประโยคนี้ไหมเรากล้าวางใจพระเจ้าในขณะที่เราประกาศ การวางใจพระเจ้าบอกว่าเรามีพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะไม่ขัดสนแน่นอน เรากล้าพูดประโยคนี้ไหม แต่ดาวิดกล้าพูดนะครับ นี่คือการประกาศความเชื่อของเขา การที่เขาเชื่อวางใจในพระเจ้าเพราะว่าเขารู้ว่า เมื่อให้พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงเขา เขาจะไม่มีวันขัดสนแน่นอน เพราะว่าอะไร อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับดาวิดเข้าใจ ชีวิตของแกะเขาไม่ได้เป็นแกะนะครับแต่ว่าเขาเคยเลี้ยงแกะและเขารู้ว่า แกะมีจุดอ่อนมากมายเต็มไปหมดเลย แล้วแกะก็เป็นตัวแทนของ สัตว์ที่อ่อนแอที่ต้องการคนเลี้ยง และเมื่อมันมีคนเลี้ยงเนี่ย แกะที่มีคนเลี้ยงเนี่ยแกะมันจะรู้สึกปลอดภัยมากๆมันจะไม่ต้องทำอะไรเลยมันไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับมันแค่ฟังเสียงเดินไปตามแล้วก็อยู่ในที่ที่มีผู้เลี้ยงมันก็จะปลอดภัย พี่น้องครับ เราเองที่เป็นลูกพระเจ้าเนี่ย สิ่งที่เราควรจะทำคือเราต้อง วางใจในพระเจ้า ถ้าเราจะมั่นใจว่าเราไม่ขัดสนเนี่ยเราต้องให้พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงและเราวางใจในพระเจ้า การที่เราวางใจในพระเจ้าคือเราตามพระเจ้าไปเราฟังเสียงพระองค์ที่นำเราไป ไม่ใช่เราเดินแซงหน้าพระเจ้านะครับ แกะที่จะปลอดภัยแกะที่จะไม่ขาดอาหารเนี่ยต้องเป็นแกะที่ฟังผู้เลี้ยงเดินตามผู้เลี้ยง ไปทีละก้าวทีละวัน ทีละวันนะครับ แต่ว่าจริงๆมันคือ แต่ละวันเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างมันจะต้องเดินต้องหยุดพักต้องหาแหล่งน้ำทุกๆอย่างเลยนะครับ นั้น เราเปรียบเสมือนแกะ เปรียบเสมือนแกะที่เราต้องการผู้เลี้ยงนะครับต้องการผู้ที่เลี้ยงเราต้องการผู้ที่เข้าใจเรา และผู้เลี้ยงที่ดีที่สุดก็คือใครพระเจ้าของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราวางใจในพระเจ้าที่เป็นผู้เลี้ยง ที่เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้เนี่ยเราจะไม่ขัดสนแน่นอน ถ้าพี่น้องยังรู้สึกว่าขัดสนอยู่ในขณะที่เราวางใจในพระเจ้าเนี่ย พี่น้องครับ ผมบอกตรงๆเลยว่า พี่น้องไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วไม่มีใครแล้วที่เราจะพึ่งพาได้ ถ้าเรายังไม่วางใจในพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าที่ทรงสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างสรรพสิ่ง สร้างโลก สร้างเราทั้งหลาย และเราจะไปวางใจกับอะไรอีกครับมันไม่มีแล้วให้เราวางใจ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราวางใจในพระเจ้าแล้วเรายังขัดสนอยู่ไม่ใช่ คำว่าขัดสนของเราเนี่ย ไม่ใช่ความหมายที่เกิดขึ้นกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเราจะไม่ขัดสนถ้าเราวางใจ ถ้าพระคัมภีร์บอกแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะไม่ขัดสน พระเจ้าจะเตรียมให้กับเรา แน่นอนนะครับพระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่เข้าใจ ดาวิดจึงบอกว่า เมื่อดาวิดเปลี่ยนตัวเองมาเป็นเหมือนแกะให้พระเจ้าเลี้ยงนะ และทำตัวเหมือนแกะนะเชื่อฟังแล้วก็เดินตาม รู้ว่าถ้ามีผู้เลี้ยงมันจะปลอดภัยดาวิดบอกเลยว่าโอ้ ถ้ามีพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงนะเหมือนกับเขาได้เคยเลี้ยงแกะนะโอ้เขาจะไม่ขัดสนแน่นอน เพราะว่ามันจะมีแหล่งอาหารให้กินพระเจ้าจะจัดเตรียมให้ พี่น้องครับมีอีกคำหนึ่งที่อยากจะให้เราเข้าใจก็คือ คำว่าไม่ขัดสนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าให้ทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ จริงๆเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลย ชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยเราต้องการแค่ สิ่งที่มันจำเป็นในการดำรงชีวิตจริงๆอ่ะ มีบ้านมีที่อยู่อาศัยมียารักษาโรคมีอาหารมี น้ำดื่ม แค่นี้เองเราก็อยู่ได้แล้ว แต่บ้านของแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกันนะ เหมือนเราบอกว่าทุกคนมีบ้านหมดใช่ไหมครับ พี่น้องที่โบสถ์แม่สายมีที่โบสถ์แม่สายเนี่ยมีบ้านทุกคนเลย แต่ทำไมรู้สึกว่าเรายังขัดสนอยู่คือก็บ้านเราไม่เหมือนบ้านนั้นอ่ะบ้านเราชั้นเดียวบ้านเราไม่ได้เป็น2ชั้น3ชั้นเอ้ยบ้านเราไม่มีที่จอดรถบ้านเรายังเป็นห้องเดียวห้อง1ห้องนอน2ห้องน้ำแต่อีกบ้านนึงมีตั้ง4ห้องนอน แค่คำว่าบ้านมีเหมือนกันแต่ลักษณะบ้านไม่เหมือนกันเราก็รู้สึกว่า มันขัดสนนะ รถล่ะ เฮ้ยเรามีรถกระบะ4ประตูแต่บ้านนั้นมีรถ ใหญ่ๆมีรถตู้ คือเรามีรถเหมือนกัน แต่เราก็จะรู้สึกว่ารถมันไม่เหมือนกันไง รถเขาเป็นแบบนั้น เพราะว่าเราไปเปรียบเทียบ เพราะว่าเราไปเอาการเปรียบเทียบมาอยู่ในชีวิตของเรา เราก็จะเปรียบเทียบว่าเราไม่มีแบบคนนั้นคนนั้น แต่จริงๆเราทุกคนไม่ได้ขัดสนอะไรเลยนะครับ ตื่นเช้ามาวันนี้พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็กินข้าวใช่ไหม ผมเชื่อว่าทุกคนมีเงินกินข้าว บางคนก็กำลังกินข้าวไปฟังหนุนใจยามเช้าไป เราไม่ได้ขัดสนอะไรนะครับ เพราะว่าพระเจ้าเป็นเหมือนผู้เลี้ยงที่จัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้กับเรา ผู้เลี้ยงรู้ว่าเราจำเป็นอะไรบ้าง จัดเตรียมให้กับเราเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่เราอยากได้นะครับ พระเจ้าให้กับเราเพียงพอในแต่ละวัน พระเจ้าเลี้ยงเราในแต่ละวันให้เราเชื่อฟังพระเจ้า ไม่ได้เลี้ยงเหมือนคนที่อู้ฟู่นะครับ ไม่ได้เป็นพ่อแม่ที่แบบสายเปย์ให้กับเรา พ่อแม่ที่เปย์ให้ลูกทุกอย่างเนี่ย สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความรักนะครับ มันจะกลายเป็นเรากำลังทำร้ายเขา ลูกอยากได้แล้วเราก็ซื้อให้ลูกอยากได้ทุกอย่างที่เราซื้อให้เขาเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาจะไม่เข้าใจคำว่าพอเพียง เราเองจะทำให้ลูกของเราเติบโตมาโดยที่ไม่ได้ฝึกฝนชีวิตอ่ะ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นอย่างนั้น แต่พระเจ้ามีมากกว่าที่เรามีนะครับ พระเจ้าเป็นเจ้าของจักรวาล พระองค์ให้ได้ทุกอย่าง แต่ทำไมพระองค์ไม่ให้ เพราะว่าพระองค์รู้ว่าให้แล้ว เราก็จะทิ้งพระเจ้าไง พระองค์ก็ไม่ให้ไง ใช่ไหมครับ ถ้าให้แล้วเราไม่รักพระเจ้า พระเจ้าจะให้ทำไม พระเจ้าก็ไม่ให้ไงครับ แต่ให้สิ่งที่จำเป็นให้กับเราก็ให้เราแสวงหาพระเจ้าเรื่อยๆ ให้เรารักพระเจ้า ให้เรารู้สึกว่าเราต้องการพระเจ้าไปเรื่อยๆ ก็แค่นั้นเองนะครับ เพราะนั้นสรุปแบบนี้คือเราไม่ขัดสนครับพี่น้อง เพราะเรามีผู้เลี้ยง เราต้องวางใจในพระเจ้า และเมื่อเราวางใจในพระเจ้าแล้วเนี่ย เราก็ให้เรามั่นใจ ให้เรากล้าพูดคำนี้คือเราจะไม่ขัดสนนะเชื่อเราต้องมั่นใจในพระคัมภีร์นะครับ พี่น้องต้องมีความเชื่อว่าเราไม่ขัดสน เราจะไม่ขัดสนแน่นอนพี่น้อง อย่าคิดว่าขัดสนนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าไม่ขัดสน ไม่ขัดสน เราต้องประกาศความเชื่อของเราว่าเราไม่ขัดสน เมื่อเรามีพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยง เราอย่าให้พระเจ้าของเราแบบโอ๊ยทำไมพระเจ้าเลี้ยงเราแบบเหมือนไม่เพียงพอเลย ทำไมพระเจ้าขาดเหรอ พระเจ้าเลี้ยงไม่ไหวเหรอ อย่าให้เป็นภาพแบบนั้นนะครับ เราต้องมั่นใจในการเลี้ยงดูของพระเจ้า เราต้องประกาศว่าโอ้พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เลี้ยงเราทุกคนดีมาก พระองค์มีทรัพยากรที่เพียงพอ พระองค์มีทุกสิ่งที่จะเลี้ยงเราทุกคนที่เชื่อในพระเจ้าได้ นะครับเพราะว่า พระเจ้าเป็นเจ้าของสรรพสิ่ง พระพรที่เราได้มาจากพระเจ้านะครับเป็นที่เป็นเจ้าของสวรรค์เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ขัดสนนะครับขอพระเจ้าเมตตาเรา อวยพรเราทุกคนนะครับให้เราวางใจในพระเจ้าของเรา แล้วให้เราประกาศความเชื่อว่า เมื่อเราวางใจในพระเจ้าเราจะไม่ขัดสน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่เป็นผู้เลี้ยงของเรา เราเชื่อว่า เมื่อเราให้พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของเรา เราจะไม่ขัดสนแน่นอน เราจะไม่ขัดสนสิ่งใดเลย และเรารู้มั่นใจยิ่งกว่านั้นว่าพระเจ้าองค์นี้แหละ ที่จะนำเราในทุกๆวัน พระองค์จะอวยพรเราพระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้กับเรา ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เตรียม ทุกๆอย่างให้กับเราในแต่ละวัน แล้วให้เราวางใจในพระเจ้าให้เราเป็นเหมือนแกะที่เราเดินตามพระองค์ฟังเสียงพระองค์ไปในแต่ละวันแต่ละก้าว แล้วเมื่อเรารู้ว่าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงของเราให้เรามั่นใจว่าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราเพราะว่า พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดีเป็นผู้เลี้ยงที่สัตย์ซื่อที่ ยอมตายเพื่อเราทั้งหลาย ที่เป็นคนบาปเราขอบพระคุณพระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ให้เราประกาศความเชื่อของเราว่าเราจะไม่ขัดสนเมื่อเราวางใจในพระเจ้าที่เป็นผู้เลี้ยงของเรา ขอบคุณพระเจ้าขอฝากทุกๆคน พี่น้องทุกคนไว้กับพระองค์เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ